Unbox HP ProBook 450 G8 โน้ตบุ๊กที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับงานที่ซับซ้อน ด้วยดีไซน์ที่ทนทานและทรงพลัง แต่น้ำหนักเบาเพียงแค่ 1.74 กิโลกรัม ทำให้คุณไม่พลาดทุกการทำงานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ขับเคลื่อนด้วย Intel Core i7 1165G7 Generation 11 ที่เร็วและเสถียร พร้อมรองรับการทำงานอย่างหนักได้โดยไม่มีสะดุด และก้าวข้ามขีดจำกัดกราฟิก onboard แบบเดิมๆ ด้วย Intel Iris Xe ที่ประมวลผลด้านภาพและวิดีโอที่เร็วกว่า ให้คุณทำงานด้านครีเอทีฟได้อย่างราบรื่น มาพร้อมกับแรม 16 GB DDR4 ความเร็ว 3,200 เมกะเฮิรตซ์แบบ Single Channel และ SSD 512 GB PCIe NVMe ทำให้การเปิดเครื่อง เปิดแอปพลิเคชัน และการสลับงานมัลติทัสกิ้งเป็นไปได้อย่างฉับไว หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วแบบ Full HD มาพร้อมกับ Anti Glare ช่วยลดแสงสะท้อน และทำให้ภาพดูสบายตา และยังมีคีย์บอร์ดแบบ Water Spill Resistant นอกจากนี้ยังมาพร้อมพอร์ตที่ครบครัน ทั้ง Super Speed USB Type C USB Type A ถึง 3 พอร์ต HDMI 1.4 Kensington Lock Slot และ RJ45 พร้อมรับมือทุกการทำงานด้วยแบตเตอรี่แบบ HP Long Life มาพร้อม Windows 10 Pro ในตัว ที่สำคัญที่สุดคือความอุ่นใจด้วยการรับประกัน 3 ปี On-Site Service โดย HP ประเทศไทย สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop สามารถรับโปรโมชั่นข่าวสารราคาพิเศษได้ที่ www.2beshop.com หรือเพจ Facebook 2beshop.com